กระเจี๊ยบ อืม สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะทุกคนมื้อนี้ได้ ผักอบกรอบนะคะ ทุกคนนี่ อันนี้ครึ่งกิโลนะคะ ครึ่งกิโลรวมส่งห้าร้อยบาทเมื่อซื้อมา เป็นร้านที่แบบว่ามีดราม่าเยอะที่สุดใน ติ๊กต็อก นะจ๊ะผู้ใดเล่น ติ๊กต็อก อะอาจจะรู้จักนะจ๊ะเบิ่งมาซิมพร้อมๆกันเนาะว่าแซ่บบ่เนาะจ๊ะว่าจะอร่อยไหมขออนุญาตตัดก่อนนะคะอืมอืมเต็มจานล้นไหมทุกคน ดูก่อน โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเอาซ้ำที่ใดก่อนเนาะจ๊ะอืมอืมเมื่อกี้กินอันนี้ไปกล้วยเนี่ยอร่อยมากหอม อืมกรอบหอมบ่เหม็นหืนนะจ๊ะแซ่บอันนี้น่าจะเป็นถั่วฝักยาว อืมกรอบอร่อยไม่แข็ง อันนี้น่าจะเป็นแครอทอืมอืมอร่อยอืมมาชิมตัวนี้มันมักแห้งเคยกิน กระเจี๊ยบ อืมอร่อย อืมแซ่บกรอบ มันมันเค็มเค็มนิดนิดกระเจี๊ยบอืมอร่อยเลย อันนี้บ่มีสปอนเซอร์ด้วยจ้ะ เห็นเพิ่นกินเนาะจ้ะมันก็เลยสั่งมากิน แต่ว่าก็เคยกินแล้วล่ะ นอกคลิปบ่เคยเอามากินในคลิปเนาะจ้ะ ตัวนี้น่าจะเป็นมัน อืม กรอบ อืมแซ่บบีทรูทอืมนึกว่าจะแข็งไม่แข็ง อร่อย อืมตัวนี้ เห็ดหอม อืมกรอบ มีกลิ่นเห็ดเบาๆแซ่บถั่วฝักยาว อันนี้ยังไม่กิน เขาบอกว่าแรดิชเขียวบอกอันนี้ ไม่แน่ใจ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยด้วยจ้ะ กรอบ กรอบที่ไม่แข็งอ่ะทุกคน อร่อย อันนี้น่าจะเป็นมันฝรั่ง เขาบอกว่าอันนี้แซ่บสุด ขนุน หมอไปเบิ่งรีวิวมานะจ๊ะ เขาบอกว่าขนุนนี่แซ่บสุด อืม หอม หอมขนุน หวาน กรอบ อืม อร่อย แซ่บจ้ะ นี่ยังถือว่าให้ได้กินบ่ อืม อันนี้ น่าจะเป็นกีวีนะจ๊ะ อืม <laughs> กรอบ กรอบ หวานนิดๆ อืม แซ่บ แครอท อืม กีวีอร่อย มีความหวานนะจ๊ะ อันอื่นจะไม่หวานมาก กล้วยก็จะออกหอมเนยนิดนึง กรอบหอมเนย หวานนิดนิด เอามากินเล่นๆ แซ่บจ้ะ อร่อย กล้วย ครึ่งโล <coughs> หมดนี่ห้าร้อยบาท รวมส่ง เอาไปกินกับตำบักหุ่งคือสิแซ่บเนาะจ้ะ ผักกรอบ กินแทนแคบหมูอะไรเงี้ย เพราะว่าเพิ่นกรอบแล้วเป็นผักเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิลองมึง กีวี อืม แบบ หวาน หวานกรอบ แต่ไม่หวานมากนะคะ อันนี้อะไรนอกเนี่ย หมดแล้วบอ ที่แบบว่ายังไม่กินนะ มีบอ อันนี้ถั่ว ถั่วฝักยาว เห็ด เห็ดก็เป็นเห็ดเลยเด้อจ้ะนี่ เห็ดหอม อร่อย มีกลิ่นเห็ดเบาๆ แซ่บ ดี แบบของเฮากินแบบมันมันใหม่นะจ๊ะ กินแล้วรู้เลยว่าใหม่ บ่เหม็นหืน กรอบ แบบ กินเล่นๆ เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะผักผลไม้อบกรอบร้านดังในติ๊กต็อกนะจ๊ะ ร้านเพิ่นมีดราม่าหลายที่สุดหมวยก็บ่เคยกินนะจ๊ะแต่ว่าผักกรอบหมวยก็เคยกินของยี่ห้ออื่นแต่ว่าร้านนี้หมวยบ่ทันเคยกินเห็นเพิ่นกินหลายในติ๊กต็อกนะจ๊ะก็เลยเอามากินเบิ่งเนาะจ๊ะเพราะว่า บ่ให้เขาตั๋วได้เนาะ แซ่บกรอบหอมแล้วก็รู้สึกว่ามันใหม่เนาะค่ะสินค้า แซ่บ กินเพลิน ค่ะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการติดตามแล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบพระคุณจากใจค่ะถ้าใครมักคลิปนี้นะคะหมวยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะสวัสดีค่ะ